น้องเพจชื่ออะไรครับ
เพจพอพอ coffee ครับเป็นพอพานสองตัว แล้วก็ coffee นะฮะ
พอพอ coffee โอเคครับยินดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ
นี่นะครับพอพอ coffee ครับ น้องชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแม็กครับ
น้องแม็กนะ โอเคครับ เบิงคนถ่าเอาบรรยากาศรองเท้า <laughs> ไม่ต้องเห็นหน้าแม่เนาะรองเท้านะ ไม่ว่าเอาหน้าแม่ดีกว่านะวันนี้ <laughs> เออไอ้เพิ่นหล่อไอ้เพิ่นขึ้นกล้องนะเออ
เมื่อสักครู่เป็นเสียงสดนะครับวุ่นวายนิดหนึ่งครับพอพอ Coffee จริงๆมาจากคำว่าพรพันธ์นะครับแล้วก็ผมติดตามร้านกาแฟนี้ตั้งแต่เริ่มต้นครับเพราะว่า ผ่านทางนี้เป็นช่วงๆก็สังเกตและแวะเยี่ยมชิมเยี่ยมน้องเขาเป็นระยะระยะทั้งถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้บ้าง พอในช่วงหนึ่งครับปรากฏว่าน้องแจ้งยอดขายได้ถึง100แก้วแล้วดีใจมากครับและต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมได้ภาพมาจากเพจของน้องที่มาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้น้องครับนี่คือตัวอย่างของความตั้งใจความจริงใจ ไม่จำเป็นหรอกครับที่เราต้องมีร้านใหญ่โตติดแอร์พนักงาน 4-5 คนแต่ความตั้งใจทุกๆครั้งที่ผมไปหาน้องเขาแม้ว่าลูกค้าจะเยอะต้องรอนานแต่ทุกคนก็มีรอยยิ้มโดยเฉพาะครับการบริการที่ น่าประทับใจครับในราคาที่เป็นมิตรมากๆรวมถึงรสชาติที่ต้องบอกเลยครับว่ามีโอกาสผ่านทางนี้ผมเลือกกาแฟของพอพอ Coffee ก่อนแน่นอนนี่ครับมีผู้มาอุดหนุนมากมายนะครับต้องขอบคุณมากๆเลย ตั้งแต่วันแรกๆที่ผมพบเจอนะครับแล้วก็จะทำวิดีโอให้ดูว่าช่วงหลังนี้น้องเขาเติบโตก้าวหน้าอย่างไรมาดูกันต่อเลยครับกับบรรยากาศจริงๆครับ
พี่แล้วน้องหัวเราะวันนี้
ลูกค้าเพิ่นละ
ฝีมือก็ดีแล้วล่ะห้ามมากินนะโหเลย ขายมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ เกือบ2 เดือนฮะ
เนาะเพราะพี่เพิ่งมาบ่อยๆเพิ่งเห็นโอเคครับ
ประมาณเกือบ
ล้างตาสบายนะตาสบายนะ ไม่ต้องห่วงพี่ อ๋อนี่มีโลโก้ด้วย
นะฮะมันก็จะออกมาแบบนี้
อ๋อโอเค
ก็ว่าผมมาเล่นพระเรียนพระบนพระพระ
ก่อนจะพานำชมสูตรกาแฟของน้องแม็กนะครับเดี๋ยวขอถ่ายทำเป็นกรณีพิเศษสักเล็กสักน้อยผมก็ขอนำภาพเก่าในภาพชุดแรกที่เสียงดังๆนี้นะครับเป็นภาพเมื่อปีที่แล้วครับ ผมเห็นร้านน้องแม็กตั้งแต่เริ่มต้นในเดือนแรกๆเลยครับเป็นเพียงแค่ร้าน ร่มหนึ่งคันเท่านั้นจะเรียกว่าร้านก็ไม่ใช่ละครับพวกเราดูครับ เป็นมุมเล็กๆอยู่หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสกลนครความตั้งใจผมว่ามีความยิ่งใหญ่กว่าเงินทุนหลักแสนหลักล้านและผม รักประทับใจที่จะซื้อกาแฟจากร้านนี้ เป็นส่วนตัวเลยครับ ถ้าวิ่งผ่านไม่ได้ติดภารกิจใดๆ ก็จะแวะซื้อที่ร้านนี้เป็นช่วงๆครับ อาจจะอยู่ห่างไกลหน่อย แต่ก็อุดหนุนน้องก็เสมอเมื่อผ่านไป ลองชมดูนะครับว่ากาแฟที่มาจากใจ ร้านนี้เนี่ยรสชาติและบริการเป็นอย่างไร มาดูกันต่อเลยครับ
อ๋อนี่คือที่บอกใส่น้ำร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับใส่น้ำร้อนนะครับ ต้องเป็นน้ำร้อนนะน้องแม็กเนาะ
จำเป็นต้องเป็นน้ำร้อนฮะ
ใช่เลยนี่
แต่ใส่น้ำไม่ร้อนก็ได้แต่มันจะช้า
ช้า โอเค มาแล้วครับลาเต้เย็น อย่างนี้2แก้วหรือแก้วเดียวคันนี้
นี่สลับหนึ่งแก้วครับ
เพราะว่าเราเป็น3ครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เราเป็น6ครับ นี่นะครับวันนี้ มาอุดหนุนถึงที่เลยอยู่ใกล้ๆกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ สกลนคร เตาแก๊สเลยฮะหรือไฟฟ้า
เป็นเตาแก๊สเลยครับ
เตาแก๊สเลยนะครับ เอาละ
ครับเลย
นี่อุดหนุนน้องนะครับนี่เบื้องหลังครับไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย <laughs> แต่ละแก้ว ปรับราคาได้เลยเนี่ยพี่ว่ารสชาติดีมาก <laughs> รสชาติดีปรับราคา
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ค่าขนมตัวเล็กเพิ่ม
<laughs> อันนี้ชงไปตามปกติเลยนะครับสูตรปกติเลย
<laughs> แล้ว ครับผม ครับ รสชาติดีนะครับเนี่ยบางที่60-70 บาทสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> อุดหนุนอุดหนุน ครั้งที่แล้วอาจารย์เอาขึ้นแค่ วิดีโอสั้นไงเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้น YouTube ที่เป็นวิดีโอยาวๆให้เลย
อ๋อครับ อ๋อ
อ้าวเมื่อกี้เหมือนมีนมมาแล้ว
สองตัวฮะ
นม2ส่วนเนาะโอเคครับ นมผสมกับนมสดเนาะ
ใช่ครับนมสดนมสด
ผสมนะครับรายการที่มีก็นี่เลยนะครับ สั่งทางเพจของน้องแม็กก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเพจขึ้นให้
ใช่ครับ
ครับ
เบอร์โทรฮะแจกให้ทุกคนฮะ
เนาะ
ที่แก้ว
พี่แก้วอ๋อ
<laughs>
ครั้งแรกๆที่อาจารย์มากินแก้วยังเป็นกระดาษเลย <laughs> ยังเก็บไว้อยู่นะจะเอามาโชว์ว่าเมื่อก่อนอะแก้วแม็กเป็นแก้วอย่างนี้เก็บไว้อยู่เลยเดี๋ยวจะมาโชว์ว่าพัฒนาการขึ้นยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ใช่ยังแปะอยู่ <laughs> ยังแปะสติกเกอร์อยู่เลย ได้ครับ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ แอบเชียร์อยู่
เริ่มดีขึ้น
ห่างๆ <laughs> คือปล่อยจนเต็มใช่ไหมจะหยุด
ใช่ครับแล้วมันจะหมดเอง
จริงเหรอฮะมันหยุดเองเลยเหรอ
มันจะหยุดเอง
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอาการอะไรครับ
ถ้าสว่างก็อาจจะพุ่งนิดนึง
อันนี้เขาเรียกว่าอาการอะไรเอ่ย
นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรฮะศัพท์เขาเรียกว่าอะไรต้มหรืออะไร
เป็นต้มครับเป็นหม้อต้มแรงดันในภาษาของหม้อเขาเรียกว่า moka pot
ไม่ไอตัวกระบวนการนี้เขาเรียกกระบวนการอะไรฮะ
ต้ม
ต้มเนาะ
นั่นเอง
นึกว่าฟด
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับ
อันนี้อาจจะไม่สวยนะถ้าสวยมันจะไม่พุ่ง
ไม่เป็นไรอ๋อต้องดีกว่านี้นะ
ใช่ครับ
โอเคครับอ้าวนึกว่าใส่ในแก้วเลย
<laughs>
โอเค
เอมี่ลุกค่ะ
สำคัญคือสูตรกาแฟเนาะ
ใช่ครับ น้องชะเอมครับ
ใช่เอมเนาะอ๋อโอเคนักใช่เอมช่วยคุณพ่อนะครับน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ให้มันหยุดโอเค ช่วยคุณพ่อเลยลูก เราเอาเลยฝีมือเลยใช่เอมแหละ นี่ แก้วนี้พิเศษนะครับ มือใหม่มือใหม่
ไปอีกนะด้วย
เจ๋งตรงนี้แหละครับ ได้บาริสต้าเขาเรียกบาริสต้าใช่ไหม
มาริต้า
ถ้าผู้หญิงเรียกว่าอะไร
มาอะไรอ่ะ
ก็บาริสต้าเหมือนกัน <laughs> แล้วถ้าเด็กล่ะ <laughs> บาริสต้าน้อยนะครับ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับ ชื่อเดียวกัน บริษัทน้อย เรียบร้อยปิดฝาค่ะ
ต้องขอบคุณน้องแม็กและน้องเชเอมมากนะครับ ที่เปิดเผยสูตรลาเต้ที่ผมทานให้ผมได้ถ่ายทำวิดีโอ ปกติก็ไม่ได้เปิดเผยง่ายๆนะครับนี่ไปขอเป็นกรณีพิเศษน้องเขาก็ ยินดีครับ โชคดีที่เราได้นำสูตรเล็กๆมาให้ชมกัน นี่คือหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสกลนครนะครับ วิ่งตรงมาจากภูพานเข้าเมืองสกลนคร ร้านพอพอคอฟฟี่อยู่ด้านซ้ายมือ มีเพจเราสามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรตามที่แจ้งไว้ เป็นร้านกาแฟที่ผมติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ร้านกาแฟอื่นๆ อาจจะมีราคาสูงแพงกว่าหรือนั่งแอร์เย็นๆ แต่ที่นี่ครับใส่ใจลงไปในแก้วกาแฟทุกแก้ว ถ้ามีโอกาสผมแวะผ่านไปทางนี้ผมก็อุดหนุนน้องมักเสมอ เรียนเชิญนะครับ กาแฟอร่อยคุณภาพดีบริการประทับใจพอพอคาเฟ่ครับ พบ DC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน